นี่มีเขาแถมแก้วใบหนึ่งค่ะทุกคนเราได้มาแล้วหนึ่งหนูมาเดี๋ยวไปแจกน้องๆเลย มีใครกินนมเปรี้ยวไหมตอนแรกไม่มีนะแต่ตอนนี้แจกแล้วต้องบังคับกินกินไหมเปิ้ล กินดิ อ่ะเอารสอะไร ให้เลือกก่อนเลยให้เปิ้ลเลือกก่อนเลย เอาหลอดละ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ไปพี่ร้านโดยตรงเลย อ๋อ นี่แกะได้เลยใช่ไหม ได้ครับ กลัวว่าเดี๋ยวแกะไปปุ๊บใครจะตามหาเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวแจกในบ้านดีกว่าอ่ะดูนะคะ
<laughs> พี่เอาสีม่วง เฮ้ยเอาองุ่นพี่อีกอะ
อืมเดี๋ยวไปข้างในบ้าน
บ้านมิ้วเอารสอะไร เอาหยิบเลย อ่ะออมเลือก นิม อ่ะ เองเอารสอะไรเนี่ย มันตั้งใจทำงานดิเอาบัตร <laughs> เอารสอะไรเลือก อุ้ยสีฟ้าอ่ะนี่หลอด เดี๋ยว ฟ้าเอารสอะไรคะ โอ้โหสีฟ้าอันนี้หลอดค่ะ เด็กหลังห้อง เด็กหลังห้องเอารสอะไรคะ
คำล่าสุด
ยุงลุมแล้วมั้ง หลอดหมดพอดีอ่ะ <laughs> เอารสอะไรมีให้เลือกอยู่สองอันสุดท้าย
ล่าสุดหลอดหมด
เรียบร้อย